ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ เก้าโมงสี่สิบแปด นาทีนะครับ ก็สายๆนะครับ บางวันมาช้า บางวันมาเร็วนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่ายังไงก็จะพยายามให้มันอยู่ก่อนเที่ยงนะครับ เพราะว่า บางท่านเนี่ยนอนดึกอาจจะตื่นสายก็ได้ทันมาดูผมนะครับ ส่วนท่านที่ต้องตื่นเช้าไปทำงานหรือว่าทำภารกิจเนี่ย อาจจะ ข้ามไปในคอนเทนต์นี้นะครับ แต่ก็อยากให้ในช่องเนี่ยมันมีครบจบที่เดียวก็คือมีทั้งราคา มีทั้งสรุปผล มีทั้งวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีคลิปจิปาถะชีวิตประจำวันอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่า คอนเทนต์นั่งข้างบอร์ดของเราเนี่ยค่อนข้างเข้าเป้านะครับ เพราะว่า รู้สึกจะตายไปตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสรุปผลกันเลยนะครับ ใน เดอะแชมเปี้ยนชิพ อังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่ที่ให้ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับ คือคู่ที่เตะระหว่างเบิร์นลี่กับออกฟอร์ดนะครับ ก็คืนตังนะครับ คืนตังมาสองวันแล้วคือชนะ ไม่ขาดครับ ต่อลูกหนึ่งก็ชนะ หนึ่งศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ เบิร์นลี่เอาชนะออกฟอร์ดไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ยิงนำได้ตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกนะครับ ครึ่งหลังก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็ เบิร์นลี่เป็นทีมที่ยิงน้อยจริงๆนะครับ แต่ว่า ยิงน้อยแต่ชัวร์ <laughs> ใช่ไหม ปัจจุบันเนี่ยพวกเขาอยู่ก็อันดับสามแล้วนะครับ มีโอกาสได้เลื่อนชั้นกลับคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกนะ ก็ต้อง ประคองฟอร์มกันต่อไปนะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็ ราคาเลทแม้จะแปลกแต่มันก็ทำได้ครับ ฐานเสือ Queen's Park Rangers นะครับ ก็สามารถเอาชนะ Blackburn Rovers ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ มาได้ประตูชัยในนาที เจ็ดสิบหก นะครับ แม่ก็ท้ายเกมอีกแล้วนะ อุตส่าห์ตีเสมอได้ แบล็กเบิร์นเนาะ คู่นี้เราก็ผิดไปในนั่งข้างบอร์ดนะครับ คู่เบิร์นลี่ก็คืนไปใช่ไหม แต่หลังจากนั้นยิ้มยิ้มนะครับ ในศึกเดฟเอโพคานะครับ มาทั้ง บอลเต็งแล้วก็บอลสกอร์นะครับ สตุตการ์ดเนี่ยยิง หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ สามสิบ นะครับ ซึ่งณขณะนั้นน่ะ ราคาสูงแรกเนี่ยยังไงก็ต้องบวกบวกอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นครึ่งน้ำสวยแล้วด้วยซ้ำนะครับ ครึ่งลบห้าหรือ อาจจะครึ่งเก้ากว่าแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านไหนที่ไล่กดก็น่าจะน่าจะได้นะครับ ส่วนบอลเต็งเนี่ยผมก็ให้ลองเอาส์บวกไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง หรือไม่ก็ลูกครึ่งหกห้าเนาะ ก็กินกันไปนะครับ ในโคปาเดเลสเปนนะครับ ก็หายห่วงครับ ให้ต่อแอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็ปรากฏว่าตามหมีครับ ไล่ถล่มเกตาเฟ่ไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งแรกก็นำไปแล้ว สามศูนย์ นะ ส่วนโคปป้าอิตาเลียครับเราก็ยัง win กันนะครับ อัตแลนตาเนี่ยแพ้ให้กับโบโลญญาเลยครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ให้เน้นลองไปที่โบโลญญาครึ่งครบลูก เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ได้กันไปเนาะ ส่วนผลรายการอื่นๆนะครับ ในดัชคัพเฮลเคิลเอมเมโลนะครับก็สามารถเอาชนะทีมอันดับสามอย่างอูเทคไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับสวิตซูเปอร์ลีก เอฟ ซี ซียงเสมอกับเซอร์เวตไปสามประตูต่อสาม กลาสฮอปเปอร์นะครับก็เสมอกับลัวซานี่สปอร์ตไปสองประตูต่อสองนะครับ โรมาเนียซูเปอร์ลีกนะครับ โบโตซานี่สามารถบุกไปเอาชนะกอเลียบูซัวไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ ลาปิดบูคาเลสก็เอาชนะยูนิเลียไปสองประตูต่อหนึ่ง ดีนาโมบูคาเลสนะครับเชือดโอเตลุนกาลติไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกนะเมื่อวานนี้ ลาน เอฟ ซี นะครับบุกไปเอาชนะคาลิกแรนเจอร์นะครับสองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็โคเลอร์ไลท์นะครับก็เสมอกับคลิฟตันวิลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ในเฟรนช์คัพนะครับเฟรนช์คัพนี่ก็ต้องบอกว่า ลิวนะครับแหม่เป็นต่อแบบบานตะเกียงเลยครับแต่สุดท้ายแล้วทำได้แค่เสมอกับ ทีมรองบอลลีกล่างดิวิชั่นสองอย่างดันเคอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แบลดบุกไปเอาชนะทรัว สองหนึ่ง แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็บุกไปเอาชนะเลอมองได้แค่สองประตูต่อศูนย์นะครับยังไงก็โดนครับมีแต่สองลูกบวกๆใช่ไหมราคาต่อเออ ตุรกีคัพนะครับ โคเคลิสปอร์นะครับก็แพ้ให้กับชีวัสปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสอง อิสตันบูลบูยูเชกนะครับไล่ถล่มโคลัม เอฟ เค ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับไม่เพียงพอครับต่อเนี่ยสี่ลูกนะครับ <laughs> นะ แล้วก็อียุปสปอร์นะครับบุกไปพ่ายให้กับคอนยาสปอร์หนึ่งประตูต่อสามนะครับ ปิดท้ายด้วยเบซิกตัสนะครับเบซิกตัสเนี่ยก็สามารถเอาชนะ เคอราเลลิสปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าต่อเนี่ยมันเกินสองลูกครับก็โดนอีกนะครับ ไอซ์แลนด์ลีกคัพนะครับเบรดบริกนะครับก็แพ้ให้กับเฟมเรจวิกไปถึงหนึ่งประตูต่อสามครับเป็นต่อเขาต้องลูกครึ่งแพ้ขาดเลยนะครับ อังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับเมื่อคืนนี้เล็กซ์แฮมบุกไปเอาชนะปอร์ตเวลสี่ประตูต่อหนึ่ง ลอตเทอร์แฮมแพ้ให้กับแบรดฟอร์ดซิตี้ ศูนย์หนึ่ง สตีฟเนตก็แพ้ให้กับเบอร์มิงแฮม ศูนย์หนึ่ง นะครับ ในลีกทูอังกฤษซอลฟอร์ดซิตี้เสมอกับบรอมลีย์ไปสามประตูต่อสาม นิวพอร์ตเคาน์ตี้ก็เฉือนเอาชนะมอร์แคมป์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ อังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับ ฟอเรสต์กรีนบุกไปเอาชนะดาเกนแนม สองศูนย์ โรสเดลแพ้ให้กับโอแดมไป ศูนย์หนึ่ง ฮาริแฟกก็แพ้ให้กับ เอ เอฟ ซี ฟิลไป หนึ่งประตูต่อสอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิลสโตนก็แพ้ให้กับเทมเวิร์ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ทีมเยือนชนะหมดเลยนะครับ ทั้งสี่คู่ ส่วน เอ เอฟ เอ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับ รอบลีกเนาะ เอ่อ อัลกาลาฟานะครับ ก็เฉือนชนะปัตตกอไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็อัลฮิลานนะครับ ไล่ถล่ม เพอร์เซโปลิสนะครับ สี่หนึ่ง นะ ครึ่งแรก สี่ศูนย์ ครับ กินแน่นอนนะ นี่คือผลของเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้ยังมี ห้า คู่ที่คิดว่าน่า น่าจะได้คุยกันนะ ใน ในคอนเทนต์นั่งข้างบอร์ดนะครับ ก็จะมีในศึกคาราบาวคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ เตะตีสามนะ อาร์เซนอลจะบุกไปต่อนิวคาสเซิลปอปานะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตีสองสี่สิบห้า ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดจ่าฝูงนะครับ จะบุกไปต่อโคเวนทรีครึ่งลูก เดเอฟเอโพคาวเยอรมันนะครับ ตีสองสี่สิบห้า ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ ก็เล่นในบ้านเป็นต่อแพ้บ้าโคโลนนะครับ ลูกครึ่งควบสอง คอปปาเดเลสเปนตีสามนะครับ จ่าฝูงอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะบุกไปต่อเลกาเนสหนึ่งลูกนะครับ ในคอปปาอิตาเลียนะครับ ของอิตาลีเนาะ ตีสามปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับ จะเล่นในซานซิโร่นะครับ เป็นต่อหมาป่าโรม่าผู้มาเยือนปอปานะครับ ดัชคัพนะครับ หกทุ่มสี่สิบห้า จ่าฝูง พี เอส วี ไอโอเฟนซึ่งฟอร์มรูดมหาราชจริงๆครับ วันนี้ได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ รับการมาเยือนของเฟเยนูร์ด พี เอส วี เป็นต่อหนึ่งลูก แล้วก็ตีสามนะครับ โกเฮดอีเกิลเล่นในบ้านเป็นต่อบูวิกนะครับ บูใช่ไหมบูวิกนี่แหละนะครับ โอโกเฮดอีเกิลเป็นต่อสองลูกครึ่งนะครับ สวิตซูเปอร์ลีกเตะพร้อมกันสองคู่ตีสองครึ่งนะครับ เซนต์กาเลนเล่นในบ้านเป็นต่อลูกาโน่ราคาเสมอ ยังบอยครับเล่นในบ้านเป็นต่ออีเวอร์ดอนนะครับ ลูกครึ่งควบสอง สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกตีสองสี่สิบห้านะครับ จ่าฝูงอย่างเซลติกเนี่ยเล่นในบ้านเป็นต่อดันดีสองลูกครึ่งนะครับ โรมาเนียซูเปอร์ลีกมีสองคู่นะครับ คู่ห้าทุ่มนะ เซียมาคูครับเล่นในบ้านเป็นต่อเฮอร์แมนสตัดครึ่งควบลูก แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ซี เอส คาอิโอวาครับเล่นในบ้านเป็นต่อ ยูนิเวอร์ซิตเลียคูนะครับครึ่งลูกนะครับ ในเฟรนช์ครับฝรั่งเศสนะครับตีสองสี่สิบห้าพร้อมกันสี่คู่สตาร์บุกเล่นในบ้านเป็นต่ออองเช่ครึ่งควบลูก ตูลูสเล่นในบ้านเป็นต่อแกงกองที่หนึ่งลูก นีสจะบุกไปต่อสตาร์ทบิโอแซงนะครับลูกครึ่ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยแคนเนสเล่นในบ้านเป็นต่อดีเวสหนึ่งลูกนะครับ บอลถ้วยทั้งนั้นครับช่วงนี้ ตุรกีครับนะครับ รอบเย็นนะครับห้าโมงเย็นเนี่ยแทบซอนสปอร์จะบุกไปต่อ อิสกันเดลุนนะครับลูกครึ่งแล้วก็รอบทุ่มครึ่งนะครับ โบลุมสปอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออันตยาสปอร์ปอปา สี่ทุ่ม รีเซสปอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออันคารากูคูนะครับหนึ่งลูก แล้วก็หกทุ่มครึ่งเฟเนบาเช่เล่นในบ้านเป็นต่อ เออร์ซูลัมสองลูกนะครับ เบลเยียมครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ ตีสองสี่สิบห้า ขับบูสนะครับจะบุกไปต่อลาซิ่งเก้งปอปานะครับ ในกรีซครับหกทุ่มครึ่งจ่าฝูงอย่างโอลิมปิกอสนะครับก็จะเล่นในบ้านเป็นต่อพานาติไนกอสปอปานะครับ อังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับมีคู่เดียวตีสอง ปีเตอร์เบลเลอร์เล่นในบ้านเป็นต่อเชลแนมครึ่งลูก สกอตแลนด์เบลชาเลนจ์ครับตีสองสามสิบห้านะครับ ลิฟวิงสตันจะบุกไปต่อดันเฟิร์มลินปอปานะครับ ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับเตะพร้อมกันสามคู่เวลาทุ่มครึ่งนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเล่นในบ้านเป็นต่อตรังกนูหนึ่งลูก พี เอส เอ็ม มากาซ่านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อทันเฮานะครับปอปา แล้วก็สเวเลียงนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อฉานยูไนเต็ดนะครับ ครึ่งควบลูก ไทยลีกครับนะครับรอบหกโมงเย็นเนี่ยการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับจะบุกไปต่อชลบุรี เอฟ ซี ลูกควบลูกครึ่งนะครับ นี่คือ สรุปผลแล้วก็อัปเดตราคาต่อรองวันนี้นะครับ ก็แน่ๆแหละน่าจะเป็นห้าคู่หลักนะครับที่ผมบอกไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับก็พยายามหาเนื้อหามามาพูดคุยกันเนาะ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนกันต้องการช่วยเหลือกันนะครับ ก็สามารถสามารถนะครับสมัคร แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ไลน์ ทีเด็ดน้ำมูเนาะ ที ดี อี ที นะครับ เอ็น เอ เอ็ม ดับเบิล โอ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ